ลานจอดรถสวนสยามใหม่ครับ จอดใต้อาคารสบายๆครับไม่ต้องไปจอดตากแดดเหมือนเมื่อก่อนละ สวนสยามปาร์คปรับปรุงใหม่ครับ จอดรถสะดวกสบายมากไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า สวนสยามทะเลกรุงเทพเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็น สยามปาร์คอเมซิ่งสยามนะมั้งต้องเดินออกไปสำรวจภายนอกกันครับว่าอะไรอยู่ตรงไหน เพิ่งมาครับตั้งแต่ปรับปรุงใหม่เนี่ย เพิ่งจะเคยมาครั้งแรก อันนี้คือเป็นลานจอดรถนะครับ ใต้ถุนตึกออกมาด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราออกไปสำรวจข้างหน้าหน่อยว่าเป็นยังไง ติดถนน ที่ตัดเชื่อมระหว่างถนนเสรีไทยกับ ถนนรามอินทรานะครับนี่คือทางออกนะครับทางออก ทางเข้าแล้วก็ทางออก เข้าได้ออกได้นะครับทั้งสองประตู ออกมาก็จะเจอ ถนน คือถนนทางเชื่อมเสรีไทยครับนี่คือด้านหน้า เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ใครไม่จอดใต้ถุนตึกก็จอดด้านหน้าแบบนี้อาคารฟู้ดฮอลล์ หลักๆประตูก็อยู่ด้านโน้นนะครับ ตรงนี้คือประตูบางกอกไชน่าทาวน์นะครับยังไม่ได้เข้าไปสำรวจนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรแบบไหน ตั้งแต่ปรับปรุงใหม่นี่เพิ่งมาครับ สถาปัตยกรรมแบบจีนนะครับ ประตูบางกอกไชน่าทาวน์ วันนี้มา standby งานที่นี่ครับ9 โมงกว่า ศูนย์อาหารยังไม่เปิดครับศูนย์อาหารเปิด 11 โมง ลานจอดรถใต้ตึก ครั้งแรกนะครับที่มา ตั้งแต่ปรับปรุงใหม่ แต่ไปดูด้านหน้าประตูใหญ่ดูครับว่าเป็นยังไง นี่คือด้านหน้าประตูใหญ่นะครับ บางกอกเวิลด์ สายๆน่าจะมีนักท่องเที่ยวครับ นี่ยังเช้าอยู่ไปเดินสำรวจข้างในครับว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้หิวข้าวแล้วหาอะไรกินก่อนครับเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มา standby งานที่ สยาม Amazing Park หรือสวนสยามเดิมครับ นี่เปลี่ยนชื่อเป็นสยาม Amazing Park เช้าอยู่ครับ9 โมงกว่ามาดูข้างในหนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เปิดใหม่เพิ่งจะเคยมานี่ครับ สยาม Amazing Park หรือสวนสยามเดิมนะครับ อันนี้คือด้านหน้าประตูใหญ่นะครับ ประตูใหญ่ทาง ด้านหน้าเป็น Bangkok Chinatown นะครับสถาปัตยกรรมแบบจีน ตั้งแต่เปิดมาใหม่นี้ยังไม่เคยมาเลยครับยังเงียบอยู่ครับยังเช้าอยู่เพิ่ง9 โมง อันนี้คือโซนด้านหน้านะครับจำลองแบบเหมือนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โอ้แดดแรงแต่เช้าเลยครับ9 โมงกว่า วันนี้พาเพื่อนๆมาเดิน ชมบรรยากาศแล้วครับยังเช้าอยู่ครับยังไม่มีอะไรมากอันนี้ก็จะเป็นโซนร้านค้าร้านขายนะครับน่าจะเปิดช่วงสายๆนะครับ อันนี้เงียบอยู่ เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนนะครับ ต้นไม้ปลอมสีซีดหมดละ นี่คือประตูใหญ่นะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ Bangkok World Dinner Theater น่าจะเป็นศูนย์จัดงานครับตรงนี้ Bangkok World ตั้งแต่เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ หยุดปรับปรุงไปเยอะ เปลี่ยนแปลงใหม่เยอะเลยครับ พาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศนะครับคงไม่ได้เข้าไปเล่นเครื่องเล่นนะครับเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ เปลี่ยนแปลงไปจากไหนบ้าง ทางเข้าสวนน้ำสวนสนุก บางกอก Floating Market ตลาดน้ำบางกอก Dinner Theater อ๋อโซนนี้นะครับ มีตลาดน้ำนะครับ สวนน้ำสวนสนุก อันนี้คือโซนประตูทางเข้าสวนน้ำนะครับก็จะมี โครงกระดูกไดโนเสาร์จัดแสดงอยู่ด้านนี้นะครับ ประตูทางเข้านะครับตรงที่ซื้อบัตรแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับประตูทางเข้าสวนน้ำ ของเล่นม้าหมุนก็ยังอยู่จุดเดิมนะครับ ยังอยู่ที่จุดเดิมนี้นะครับวันนี้คนเยอะมากเลย ประตูทางเข้านะครับ ปรับปรุงใหม่ ตกแต่งใหม่นะครับแต่ว่าโซนของเล่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับมองเข้าไปก็จะเห็นม้าหมุนที่ยังอยู่ที่เดิมนะครับคิดว่าของเล่นต่างๆก็ยังไม่ได้ย้ายจุดน่าจะอยู่ที่เดิมครับ อันนี้คือ จุดซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ สำหรับบัตรสมาชิกต่างๆนะครับ วันนี้คนเยอะมากครับ พาเพื่อนๆมาเดิน ที่สวนสยามนะครับทะเลกรุงเทพหรือชื่อใหม่เป็นสยามอะเมซิ่งพาร์คกรุงเทพนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับคนเยอะ คนมาเที่ยวกันเยอะครับ นี่คือประตูทางเข้าด้านหน้านะครับเราเข้ามาจากถนนใหญ่ก็จะเจอ จำลอง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับพอถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจำลองเราก็เดินเลี้ยวซ้ายมานะครับก็จะมาเจอ เสาชิงช้าตรงนี้นะครับ นี่ซึ่งเป็น สถาปัตยกรรมจำลองเสาชิงช้านะครับอยู่ด้านนี้ประตูทางเข้าสวนน้ำนะครับ จะมีป้ายบอก เข้าประตูใหญ่เข้ามานะครับทางซ้ายมือเลี้ยวซ้ายมาก็จะเจอตรงนี้นะครับ รื่นเริงสำราญอุทยานเมืองบางกอกครับ เสาชิงช้าจำลอง ประตูทางเข้าสวนน้ำ เรียกว่าเขาปรับปรุงด้านนอกใหม่หมดนะครับตึก อาคารต่างๆร้านค้า แต่ว่าของเล่นข้างในก็ยังอยู่จุดเดิมนะครับไม่ได้ย้ายจุดไม่ว่าจะเป็นชิงช้าม้าหมุน หรือว่า เครื่องเล่นอื่นๆรถไฟเหาะอะไรต่างๆก็ยังอยู่จุดเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าปรับเปลี่ยน ด้านหน้านะครับ ปรับเปลี่ยนสถาปัตยกรรมด้านหน้าให้มีอะไรแปลกใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่อก่อนตรงนี้โซนนี้ก็จะโล่งๆครับเดี๋ยวนี้กลายเป็นตึกหมด ก็จะเป็นร้านค้าร้านขาย เพลงดังมากเลย ทางเข้าสวนน้ำครับสยาม Amazing Park แดดแรงเอาเรื่องอยู่ครับแดดแรงแล้ว แดดเริ่มแรงแล้ว อันนี้คือบางกอกเวิลด์ ดินเนอร์เธียเตอร์ ข้างบนก็น่าจะเป็นหอ เป็นหอไม่ใช่หอเป็นหอใหญ่นะครับ แบงคอกไชน่าทาวน์นะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจำลองส่วนนี้ครับ อันนี้คือประตูใหญ่ทางเข้ามานะครับจากถนนใหญ่ วันอาทิตย์ยังเงียบอย่างนี้เลย แดดแรงแดดแรง เลี้ยวซ้ายไปทางโน้นก็คือไปสวนน้ำนะครับ เข้ามาเจอ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจำลองเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นสวนน้ำนะครับก็จะมีป้ายบอก แดดครับไม่ไหว แดดแรงแล้วเข้าร่มก่อนดีกว่าครับอุปกรณ์ผมก็ร้อนแล้วด้วยตามนี้นะครับคงจะเป็นโซนๆอ่ะ ใครจะมา ก็ลองศึกษาข้อมูลนะครับว่ามีอะไรอยู่ตรงไหน อันนี้มา standby งานครับผมก็ถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปให้เพื่อนๆดูนะครับ จำลองอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาเลย มาดูข้างบนนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน เรียกว่า Dinner Theater น่าจะเป็นที่จัดงานต่างๆคอนเสิร์ต เป็นตลาดน้ำครับโซนนี้ ปรับปรุงใหม่ ยิ่งใหญ่อลังการอยู่ครับ มาดูฝั่งนี้บ้างครับว่ามีอะไรบ้าง โซน มีคลองข้างล่างนะครับเป็นคลอง ตลาดน้ำ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ครับยังไม่มีอะไรเปิด นี่น่าจะเป็นโซนจัดงานนะครับ จะเป็นโซนแสดง ต่างครับ ท่าทางวันนี้จะแดดแรงครับ เพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศทั่วๆไปแล้วกันนะครับสวนสยามใหม่ สยาม Amazing Park เปลี่ยนชื่อใหม่ละ จากสวนสยามทะเลกรุงเทพที่เราคุ้นเคย เป็นสยาม Amazing Park จัดไปครับขึ้นไปสำรวจข้างบนแล้ว ก็เป็นที่จัดงานมากกว่าครับ เป็น Grand Hall ละ Dinner Theater อาจจะเป็นสำหรับจัดงานคอนเสิร์ตหรืออะไรต่างๆนะครับ เดินลงบันไดมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ Organic Market ตลาด ทางด้านโน้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนสถาปัตยกรรมแบบจีนนะครับข้างล่างก็จะมี food hall แล้วก็ลานจอดรถอยู่ใต้ถุนตึกนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปหาอะไรกินหน่อยครับสำรวจโซนนี้หน่อยครับว่ามีอะไร สายๆน่าจะมีร้านค้าร้านขายนะครับตรงนี้ สายๆเพราะว่า เขาน่าจะเปิดประมาณ 10 โมง 11 โมงนั่นแหละครับ โอ้มีควายตรงนี้ด้วย ไอ้ขวานอีเรียม ไปไหนละไอ้ขวานอีเรียม ขี่ควายซะหน่อยมั้งขี่เกวียนสิไม่ใช่ บางกอกสำเพ็งภาคอีสาน ก็น่าจะมี ช่วง คนเยอะๆครับ ตรงนี้มีอยู่ มีร้านค้าร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับ มองออกไปแล้วเหมือนเมืองจีนแล้วครับโซนนี้ หาที่นั่ง จิบกาแฟหาที่นั่งกินข้าวก่อนดีกว่าครับ อ้าวไอ้ขวัญมาอยู่นี่เอง ขี่ควายอยู่นี่เองเหรอ นี้บางกอกสำเพ็งภาคกลางครับ ตรงนี้เป็นไชน่าทาวน์ครับ บางกอกไชน่าทาวน์ครับ ศูนย์ยังเงียบอยู่ครับยังเช้าอยู่ คงเดินไม่ทั่วนะครับ สวนสนุกสวนน้ำอยู่ด้านโน้นนะครับไปด้านหลัง ทางเข้าสวนสนุกสวนน้ำที่ประตูใหญ่เมื่อสักครู่นี้เดินสำรวจพื้นที่ก่อนครับยังโล่งๆอยู่ยังเช้าอยู่ครับเงียบ เขาน่าจะมีคึกคืนคึกคักตอนสายๆนะครับ อันนี้ยังเช้าโซนนี้คือประตูไชน่าทาวน์นะครับ ประตูทางบางกอกไชน่าทาวน์ อันนี้ อาคารจอดรถที่อยู่ข้างล่างนะครับที่จอดรถเมื่อสักครู่ก็คืออาคารศูนย์อาหารนะครับฟู้ดฮอลล์ ตรงนี้ ที่เราจอดรถใต้ตึกนะครับ แต่ว่าบางกอกเวิลด์ฟู้ดฮอลล์ ลองเข้าไปดูข้างในหน่อยว่ามีอะไรนะครับ ก็เป็นศูนย์อาหารนะครับแต่ว่ายังไม่เปิด มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโดม สวนสนุกก็อย่างนี้แหละครับ ใครจะมาแต่เช้าล่ะ <laughs> ก็ต้องมาตอนสายๆเจอละเรามานั่ง ไลฟ์สดตรงนี้ดีกว่าครับ หาร้าน ขายข้าวขายกาแฟร้านไหนที่เปิด กินข้าวตรงนี้ นี่คือ โซนฟู้ดฮอลล์นะครับบางกอกฟู้ดฮอลล์แต่ว่ายังเช้าอยู่เลยยังไม่เปิดนะครับก็เงียบๆอยู่ ก็มีร้านค้าร้านขายอยู่ ถ้าสายๆนักท่องเที่ยวมา สวนน้ำเปิดก็น่าจะคึกคักนะครับ ร้านค้าเปิดสายนะครับเปิด 11 โมงครับ อันนี้ยังเงียบๆอยู่ หาห้องน้ำก่อนดีกว่า สั่งข้าวกินแล้วแต่เดินหาร้านน้ำยังไม่มีร้านไหนขายครับ เพราะเวลาก็เปิด 11 โมงครับ เจอแล้วครับเข้ามาศูนย์อาหารเขาบอกว่าเปิด 11 โมงก็จริงแต่ก็มีบางร้านที่เปิดก่อนพร้อมขายเราก็จัดร้านที่พร้อมขายก่อนนะครับ สั่งข้าวผัดแล้วกันง่ายๆดี กินข้าวกันครับ วันนี้มา standby งานที่ สยาม Amazing Park นะครับ ที่ปรับปรุงใหม่ renovate ใหม่ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับเปิดแล้ว หรือว่าที่เราคุ้นเคยในชื่อเดิมก็คือสวนสยามทะเลกรุงเทพนะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปดูข้างในไม่ได้ไปเล่นเครื่องเล่นอะไรนะครับ ไม่ได้ไปสวนน้ำอะไรนั่นเราอยู่โซนด้านนอกด้านหน้านะครับ ที่จะมีพวกตลาดอะไรต่างๆที่จำลองบรรยากาศตลาดภาคอีสานภาคกลางไชน่าทาวน์อะไรต่างๆนะครับ ด้านหน้าแต่ว่ายังเช้าอยู่คนยังไม่ค่อยมีนะครับยังไม่คึกคักเท่าไหร่ วันนี้มา standby งานที่สวนสยามครับ สยาม Amazing Park นะครับชื่อใหม่ กินข้าวกันครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับว่าเปิดใหม่ renovate ใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีร้านค้าร้านขาย โซนนี้อาคารจอดรถ food hall นะครับ ก็จะข้างในก็จะเป็นโซนแบบนี้ โถงใหญ่โล่งอากาศถ่ายเทนะครับมีพัดลมใหญ่ อากาศโล่งสบายนะครับไม่ค่อยร้อนอบอ้าวเท่าไหร่กระเพาะปลาได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
กระเพาะปลาที่หนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
กินข้าวก่อนแล้วกัน ข้าวแฉะแฉะ ข้าวผัดสยามอะเมซิ่งพาร์คครับ เลยสั่งกระเพาะปลามาที่หนึ่งครับ กระเพาะปลา มาครับทุกคนกินข้าวกัน ระหว่าง standby งานครับ รอต่อไปหน้าที่เรา กินข้าวไว้ก่อน ข้าวผัดหมู สยามอะเมซิ่งพาร์คหน้าตาไม่น่ากินเลย ครับทุกคน มีกระเพาะปลาด้วยกระเพาะปลาชามเบ้อเร่อเลย จะหมดไหมเนี่ย ข้าวผัดไม่ค่อยอร่อยเลยสั่งกระเพาะปลามา ข้าวผัดหมู ก็เป็นหมูบดนะครับ เราจะไม่ค่อยอร่อยกระเพาะปลารสชาติดีกว่าครับ standby งานครับ สยาม Amazing Park กรุงเทพ สวนสยามทะเลกรุงเทพชื่อเดิมครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ โอเคครับผมสำหรับทริปนี้ standby งานสยาม Amazing Park กรุงเทพครับ ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ